วัสดีครับ วันนี้ก็ รีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับ อยู่ในเครื่องตัดหญ้าผมไม่ขอ ชื่อรุ่นนะครับพอดี ก็ ฝากเพื่อนๆไว้ได้อ่านชื่อรุ่นกันอีกทีหนึ่ง ก็วันนี้ผมสั่งรุ่นนี้มาใช้งานนะครับ แบบจับแบบใหม่ของ Total นะครับ ซึ่งผมก็มีตัวเก่าอยู่แล้ว ซึ่งเป็นแบบ ตัว ที่แบบว่าคล้ายๆขับรถจักรยานยนต์หรือทั่วไปนะครับ มอเตอร์ไซค์ทั่วไปที่เป็นแบบว่าใช้2มือนะครับ แต่ตัวนี้เป็นแบบเนี่ยฮะ ที่จับแบบใหม่ ก็เรามาแกะกล่องกันเลยนะครับผม ก็ unbox กันเลยว่าดูที่ว่าข้างในเขามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ก็สไตล์รีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับ เป็นคนที่ซื้อมาใช้งานจริงนะครับ ส่วนเครื่องตัวนั้นผมก็ใช้มาเกือบปีกว่านะครับ ถามว่าโอเคไหมโอเคอยู่นะครับ แต่คือเรื่องของเรื่องอ่ะ คือเราอยากได้แบบใหม่ครับ อยากลองแบบใหม่บ้าง เพราะตัดกันมาปีกว่าแล้ว เราเปลี่ยนแบตไป ก็มีปัญหาก็คือแบตนะครับผม แบตก็จะเสื่อมสภาพตามการใช้งานไปเรื่อยๆนะครับผม แต่เครื่องอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ถอดหัวมาล้างหน่อย แล้วก็หยอดน้ำมันอะไรนิดหน่อยนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติ แต่ก็จะมี พวกใบเลื่อยอะไรเงี้ยของใบเลื่อย แล้วก็ พวกกระปุกเอ็นเงี้ยเราจะเปลี่ยนครับ เพราะใช้ไปนานๆแล้วเกิดจะเสื่อมสภาพ อาจจะโดนหินโดนอะไรก็แตกเขาก็ซื้อมาใหม่นะครับ ส่วนใบเลื่อยที่เป็นใบมีดก็อาจจะเกิดการสึกหรอ เราก็เอามารับใหม่นะฮะ แต่ พูดถึงเรื่องมอเตอร์อะไรอย่างงี้ก็สวิตช์ก็ปกตินะครับ ใช้งานได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอแกะก่อนนะครับผมสักครู่ครับผม โอเคครับก็ เปิดขึ้นมานะครับอ๋อ มีกระเป๋าแถมให้ด้วยนะฮะ กระเป๋าแถมให้ใบหนึ่งนะครับของ INGCO นะครับ แล้วก็มีตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวดูทีละส่วนนะครับ อันนี้ก็เป็น ฝาครอบนะครับ ของเครื่องตัดหญ้าแบบเอ็นนะฮะ กระปุกเอ็นนะครับ ใช้ด้วยกันได้นะครับ ใช้ด้วยกันกับ Total ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ด้ามจับนะครับ ด้ามจับแบบใหม่นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็ ใบมีดนะครับกับฝาครอบ แล้วก็อันนี้ก็ ที่สะพายนะครับ แล้วก็อุปกรณ์นะฮะ โอเคครับ สังเกตหัวบาง ที่ติดบังโคลนของหญ้าเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หัวเครื่องก็ไม่มีเปลี่ยนแปลง จะเปลี่ยนแปลงตรงที่ ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับผม เปลี่ยนแปลงอยู่ตรงนี้นะฮะ สวิตช์ก็เดี๋ยวเรายกออกมาดูครับ ถามว่าความรู้สึกแรกที่จับเบาไหมฮะเบานะครับ เบา เบาเบาแบบเพราะเขา เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับตัวนี้ ขอวางไว้สักครู่นะครับผม เพราะเขาไม่มีไอ้ตัวนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับไม่มีที่ตัวยาวความยาวก็ น่าจะเท่ากันนะครับ ที่ผมมาลองใช้งานก็จะได้ยกขึ้นยกลงถนัดนะฮะยกแนวสูงแนวตั้งอย่างเงี้ย ยกตัดหญ้าตัดต้นไม้หรืออะไรที่มัน แต่ก็ต้องระวังนะครับตัดหญ้าอะไร ต้องป้องกันดีใส่แว่นตาแล้วก็ใส่อุปกรณ์ป้องกันนะครับ ก็อันนี้ที่กดนะครับ ที่กด ถ้ากดตรงนี้โอเคครับใช้ได้ยังไงใครซื้อมาก็ทำงานก็ ใช้ถุงมือล็อกสักนิดนะครับ โอเคครับ ไม่เกะกะนะครับก็ใส่สายได้สบายเลยไม่เกะกะไม่มีสายแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าการใช้งานเป็นยังไงในคลิปต่อถัดไปนะครับอันนี้ก็คลิปนี้ก็ รีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับ สั้นๆเป็นตัว แบบอีกแบบหนึ่งเครื่องตัดหญ้าอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นตัวแนวตรงแล้วก็ แบบที่กดสวิตช์แบบใหม่นะครับ กระชับมือครับ กระชับมือนะครับก็ถ้าใครที่ติดใจเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าของ Turtle หรือ INGCO เรียบร้อยแล้วก็ ควรจะจัดหาไว้อีกสักเครื่องนะครับ ใช้งานง่ายแล้วก็สมบุกสมบันครับผมไม่มีปัญหาการใช้งานแล้วก็คุ้มค่ามากเพราะตัวนี้ผมก็ใช้มาปีกว่าแล้วนะครับตัดมาทั่วหมดแล้วทั้งหญ้าหนา หญ้าแข็งหญ้าอ่อนแต่ เทคนิค ที่คร่าวๆที่ผม ตัดไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะซื้อพวกพอตัดเสร็จผมก็จะซื้อพวกหญ้านวลน้อยหญ้าเบอร์มิวด้าที่มันถูกๆมาโรยซ้ำนะครับเพื่อให้เขาขึ้นหญ้าเขาจะได้แบบว่าจากหญ้าหนาก็กลายเป็นหญ้าที่แบบง่ายๆตัดง่ายๆนะครับก็รีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับวันนี้ทิ้งไว้สำหรับ เครื่องตัดหญ้า INGCO นะครับก็ใครสนใจก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาดูการใช้งานกันนะครับวันนี้ก็ inbox นะครับ unbox ไว้แค่นี้ว่าอุปกรณ์ข้างในนะครับมีชุดประแจแล้วสายสะพายนะครับ เครื่อง คู่มือนะครับผมก็ รีวิวทิ้งไว้สั้นๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับผม